การตระหนักรู้ทุกสรรพสิ่ง หมายถึงการมีสติและการรับรู้ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกขณะ โดยไม่พลาดรายละเอียดที่สำคัญ ไม่เพียงแค่การรับรู้ทางกายภาพ แต่ยังรวมถึงความรู้สึกภายใน และประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้น ในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต การตระหนักรู้นี้จะช่วยให้เราเข้าใจและเชื่อมต่อกับทุกสิ่งรอบตัวได้อย่างลึกซึ้ง การตระหนักรู้ทุกสรรพสิ่งสามารถพัฒนาได้ผ่านการฝึกฝนและการฝึกสติ ดังนี้ 1. การฝึกสติในปัจจุบัน วิธีคือ การฝึกสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน และรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ โดยไม่ปล่อยให้ความคิด หรืออารมณ์มากำหนดหรือบิดเบือนการรับรู้ของเรา ผลลัพธ์ก็คือจะทำให้เราเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่น การสัมผัส การมองเห็น การได้ยิน และการรับรู้ในระดับที่ลึกซึ้ง 2. การสังเกตและรับรู้ความรู้สึกภายใน วิธีการก็คือ การตระหนักรู้ไม่เพียงแค่การรับรู้สิ่งภายนอก แต่ยังหมายถึงการฟังเสียงภายใน เช่น อารมณ์ ความคิด และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ผลลัพธ์ก็คือทำให้เรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ และมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อสิ่งต่างๆ โดยไม่ตัดสินหรือกดดันตัวเอง 3. การรับรู้ทุกการกระทำวิธีการคือ การทำทุกอย่างมีสติโดยไม่ทำสิ่งต่างๆโดยอัตโนมัติ เช่น การกิน การเดิน หรือการทำงาน ให้คุณใส่ใจในกระบวนการทุกขั้นตอนของการกระทำนั้นๆ ผลลัพธ์คือเมื่อคุณทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติ คุณจะตระหนักถึงความสำคัญและความสวยงามในแต่ละการกระทำ แม้กระทั่งสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย คุณก็จะมองเห็นความงาม 4. การยอมรับและเปิดใจยอมรับทุกประสบการณ์ วิธีการคือ ตระหนักรู้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดี และยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและการเรียนรู้ ผลลัพธ์ก็คือจะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และยอมรับความจริงในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความคิด หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 5. การเห็นการเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่ง วิธีการคือ เมื่อคุณตระหนักรู้มากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นการเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่ง ตั้งแต่การกระทำของคุณเอง ไปจนถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อผู้อื่นและโลกใบนี้ ผลลัพธ์ก็คือจะทำให้คุณเห็นภาพรวม และเข้าใจถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งในทุกๆสิ่งในชีวิต 6. การยอมรับความเปลี่ยนแปลง วิธีการคือ ตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่คงที่ ทุกสิ่งในชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ อารมณ์ หรือความคิด ผลลัพธ์ก็คือจะช่วยให้คุณยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ต้านทาน และสามารถปรับตัวได้อย่างมีสติและมั่นคง 7. การเชื่อมต่อกับธรรมชาติและจักรวาล วิธีการก็คือ การตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและจักรวาล จะช่วยให้คุณเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีความสัมพันธ์กัน และเชื่อมโยงถึงกัน ผลลัพธ์ก็คือจะทำให้คุณเห็นความเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล และมีความรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา 8. การไม่ตัดสิน วิธีการก็คือ การตระหนักรู้ในทุกสิ่ง หมายถึงการยอมรับสิ่งต่างๆ โดยไม่ตัดสิน หรือมีความคิดที่แบ่งแยก เช่น การไม่ตัดสินตัวเอง หรือผู้อื่น เมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้น ผลลัพธ์ก็คือจะทำให้คุณสามารถเปิดรับและเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกครอบงำด้วยการตัดสิน สรุปคือ การตระหนักรู้ทุกสรรพสิ่งคือการรับรู้และเข้าใจทุกสิ่งในชีวิตอย่างลึกซึ้ง ทั้งในแง่ของสิ่งภายนอกและภายใน การฝึกฝนสติและการยอมรับสิ่งต่างๆ ช่วยให้เรามีการเชื่อมต่อที่ดีกับตัวเองและโลกใบนี้นำไปสู่ความสงบในจิตใจ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งในทุกขณะของชีวิต การตระหนักรู้ทุกสรรพสิ่ง เป็นการยอมรับความจริงในทุกขณะ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา